สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรา MV School Channel นะคะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราเอ็ม วี School Channel ค่ะ
ฉันชื่อเด็กหญิงอลิตาประมงศรีค่ะ
ดิฉันไอริสาสีนนท์จะมาทำขนมปังหน้าพิซซ่ากันนะคะทุกคนค่ะ
นี่ค่ะหน้าตาของมันนะคะ
ใช่ค่ะ น่ารับประทานมากนะคะ คนทำสวยและรวยด้วยค่ะ
ของเราก็จะมีขนมปังนะคะ แล้วก็เอ่อเอ่ออีหยังเกาะ อ่านได้นี่ไหม
ก็จะเป็นเครื่องของพิซซ่าของพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะโทษนะคะอันดับแรกเราก็จะเอ่อ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ พิซซ่าหนึ่งแผ่นนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่มายองเนสค่ะ
ใช่ค่ะ ใส่มายองเนสไปค่ะ
นี่ค่ะ
ใส่พอประมาณนะคะ
โอ้ยเยอะเกินไปค่ะ
เราก็เยอะ
ไม่เยอะหรอกนี่ค่ะใส่ให้ทั่วเลยนะคะ
ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องของเราค่ะ ใช่ ก็ใส่ไปเลยนะคะ แบบตามปริมาณ ราคาสิบบาทค่ะ
อยู่แบบนี้ครับ
จบมาด้วย
ฉันค่ะ แล้วก็จะใส่ปูอัดนะคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ปูอัดของเราจะมีสองแบบนะคะ ก็จะมีแบบหั่นเป็นชิ้นแล้วก็แบบเป็นฟองค่ะ แมนเป็นฟองเป็นชิ้นๆแม่ เออ แล้วก็จะจัดให้แบบหน้าตามันน่ารับประทานเหมือนคนทำนะคะ คนทำแซ่บค่ะ ผงชูรสกับเอาไปอยู่ไหมนี่ คือแบบ
เดี๋ยว
ตัว
คุณไม่เรียนเลย นะ
เยอะเกินไปนี่ค่ะ น่ารับประทานมากค่ะ มาก
เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่มายองเนสนะคะ
ใช่ เพื่อให้ดูแบบสีสันน่ารับประทานนะคะ แล้วก็จะเพิ่มรสชาติและความอร่อยให้กับพิซซ่าของเรานั่นเองค่ะ
แล้วก็จะใส่ นี่ค่ะ
นี่ก็ได้แล้วนะคะ ขนมปังหน้าพิซซ่าของพวกเราค่ะ
แล้วก็ขอจบรายการ MV School Channel ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ